เสียงเหี้ยอะไรวะ
เสียงม้าครับท่านผู้ชม
เสียงว่าอะไรวะ
เสียงม้ามาครับนี่คือม้าศึก
ช่วงนี้ซีนะ เสียงมันม้าเป็นโลก อัศวลีลาด้านหน้าเวทีครับจากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกผู้สร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพ พระเอกนพรัตน์ไม้หอมครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับทีมงานนพรัตน์ไม้หอมเสมอมา กราบขอบพระคุณคณะเจ้าภาพ คณะแม่ครัวนะครับดูแลให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี กราบขอบพระคุณคณะเจ้าภาพใหม่และเจ้าภาพเก่า และขอบพระคุณทุกๆเจ้าภาพที่ติดต่อการแสดงเข้ามาครับ จะมีงานค้างคาใดติดต่อเรียกใช้นำเบอร์โทรศัพท์ 0879144609 หรือติดตามได้ที่คณะนพรัตน์ไม้หอมแฟนเพจครับ นี่เป็นไงครับศิลปะศิลปินคนถิ่นไทยฝากไว้ด้วยครับพระเอกตัวน้อยๆพระเอกยอดกตัญญูแห่งจังหวัดนนทบุรี ท่านผู้ชมคิดดูสิครับ ว่ากว่าจะออกจากปากทาง เพชรบุรีจะกี่โมง โอ้ ว่าไปมอเตอร์ไซค์จะไวกว่านี้นะ
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับและทุกครั้งที่กรุงศรีอยุธยานั้น เกิดศึกเกิดสงครามนายทัพบุคคลสำคัญนั่นคือแม่ทัพ
ทหารเคลื่อนทัพ
ผู้เป็นนายทัพผู้ดูคงกระพันฟันแทงไม่เข้า
วันนี้ขี่น้อย
ทุกครั้งที่ชาว